ดันเข้ามาคนละครึ่งแบบนี้ โคตรปูเลยนะครับนี่อันนี้เป็นปูทะเลนะครับปูดำเดี๋ยวก็จะอันนี้เป็นปูดำนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะแกะเอาแต่เนื้อ แกะกระดอนครับนี่ครับแกะจากข้างหลัง อันนี้ก็ แล้วก็ดันเข้ามาคนละครึ่งแบบนี้ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เนื้อแน่นเนื้อแน่น เดี๋ยวเอากรรเชียงออกก่อน อันนี้คือกรรเชียงนะครับอันนี้คือเนื้อก้อนส่วนกรรเชียง นี่ แกะไปแกะมาเนื้อเริ่มร่อยหรอ ก็ไม่ได้เซียนแกะเท่าไหร่ หายหมดเลย ทำน้ำปลาพริกก็ต้องมีหอมแดงด้วยนะครับ น้ำมันหมูนะครับ กระเทียมสับ มันปูเสวยนะครับ มันปูเสวยนี่ก็หอมมากเลยนะครับ หอมดีแล้วก็ใส่ข้าวลงไป เนื้อปูนี่ก็จะใส่เฉพาะอันละเอียดไปก่อนนะครับ ซอสปรุงรส เกลือ น้ำตาล เร่งไฟแรงเลยนะครับ นี่นะครับผัดจนข้าวแห้งเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวก่อนก็จะใส่ไข่นะครับใส่ไข่ น้ำมันนิดหน่อย ไข่นี่ไข่สองฟองนะครับ โอ้โหไข่สองฟองนี่ไข่แดงสี่เลย ไข่เซ็ตตัวแล้วนะครับ คนเลย เนื้อปูก้อน ต้นหอม พริกไทย พอตัดใส่จาน ข้าวผัดโคตรปูพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับโคตรปูครับตรงนี้ปูหลงเหลือที่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจิ้มกับพริกเกลือก็ได้เลยนะครับอ่ะไม่ใช่พริกเกลือน้ำปลาพริกกระโถ ข้าวผัดโคตรปูขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เออต้องหมุนก่อนต้องหมุนก่อนอ่าเอาข้าวไว้ข้างในนะครับ ปูนี่มันมือไม่เน้นเลยครับ ปลาพริกนะครับ อืม อืมราดแล้ว เต็มปอกเต็มคำไม่ครับไม่ครับไม่ครับ เออ วันนี้ป้ามี่ก็ ซัดแต่ข้าวผัดนะครับแตงกวาได้ครับแตงกวาแตงกวา อ๋อนี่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  โอ้โหแตงกวานี่ สดกรอบเลยนะครับ นี่นะครับโคตรปูนะครับนี่ครับ ปูเน้นๆ เนื้อเนื้อ